สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะมาเปิดเตา หลังจากที่เผาไป ทิ้งไว้ 20 กว่าวัน ฝนลงทุกวันเลยนะครับลองมาดูกัน ต่อจากคลิปที่แล้ว ถ่านออกมาดีทีเดียวนะครับ ไม้ไม่ใหญ่นะครับ โอ้ ออกมาสวยทีเดียว เดี๋ยวใส่กระสอบดูเราใส่ไม่แน่นเท่าไหร่ใส่หลวมๆมาใส่กระสอบดูก้นถังว่าจะไหม้หมดไหม ได้ถ่านมาแล้วครับ นี่คือก้นเตา ที่ผมเคยบอกว่าเตาโดนน้ำฝนครับน้ำฝนไหลเข้า ก้นเตาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก้นเตาที่น่าจะมีน้ำความชื้นที่เยอะอยู่ที่ก้นเตานะครับ เพราะว่าฝนตก ตัวผ้าปิด รั่วนะครับ ก็โอเคก็ถือว่าได้ถ่าน ใช้ได้ครับ ถ้าเราไม่ให้เตาเปียกก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นไม้เล็กๆแม้แต่ไม้เล็กๆนี่ ตอนนี้ก็เป็นถ่านอยู่นะครับก็ไม่ถึง 100% เพราะมันยังมีความชื้นของน้ำอยู่ ก้นเตาครับ ครับมาถ่ายให้ดูว่าฝนตก น้ำไหลเข้าเตาก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นถ่านไม่หมดครับ สุกไม่หมด ทีนี้ก็จะทิ้งระยะห่างไปอีกนานนะครับเพราะว่าไม้ผมก็หมดแล้วก็เข้าหน้าฝนแล้ว ก็จะคลุมเตาไว้เหมือนเดิมนะครับว่าอย่าให้รั่วน้ำรั่วเข้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ